กำลังจะออกหมายครับ เห็นไหมครับวันนี้ ถ้าอยากได้ปลาใหญ่ต้องกินโรตีครับโรตีแผ่นใหญ่ๆ หมายแรกครับ เอ้ย ไป ครึ่งโลครับ ไม่ถึงขนาดเราปล่อยนะครับ เราไม่นุ่มนวลนะครับ
โอ้ยขาดเหน่งๆก็ว่าที่อยู่
โอ
ตัวนี้มาได้เดีย้ว ตัวนี้มา
ตกแดงครับ
มันเยอะ
ไม่รู้แยกมาไม่รู้
ไปข้างเอกเหรอ นี่ไง นี่รอยเอกนะเห็นไหม วันนี้นะวะบอกว่าผมติดตรงนี้
มันอยู่ตัวข้างหน้าวะตรงนี้
ไป เอ้ยคนดิ
เราเลี้ยงช่าง
ติดทุกยับ
ต้องถามเจ
มาจริงนะเดี๋ยวโกนนั่นนี่เลย ติดไม่เหลือกันนะ คุยกันเนาะ
ไม่ถึงขนาดเราปล่อย
นี่เลย
อ่ะ โล
โลเกมเลย
เออเราขึ้นริมมาดิ
โดนครับหัวเรือครับ
โอ้ย มันมา มันมาเลยเหรอ โอ้ย
ตัวนี้เหรอ มาวันที่อันนี้ ไอ้ว่าที่ไปย่าง
อ๋อ
หุ้ย
อะไรเหรอ
จ่อยพุ่ง
ดังว่าจู้เอ้ย
หรอปากฮักเลยว่ะ ปากฮักเลย เนี่ยปากมันฮักเลยปากอะไรอ่ะ แล้ว เอาโหรานครับตัวนี้ โอ้ย ครั้งแรกที่เจอดอกดำครับที่นี่ครับ ไซส์สามครับตัวนี้ แล้วครับ โอ้ยตังตัง ตังมา โอ้ยไซส์ห้า
ว่าว่า
โอ้ห้าโลครับตัวนี้ สองครับ อืม ได้
เอามาว่าพี่
อิ่มร้อนครับ พระสังครับวันนี้ครับ วางอวนละนะครับ
ฮะ
แกบอกไม่ทันครับ
นู้นอ่ะบางครั้งมันก็เอวอ่ะ
อุ้ย
ขวานี่
อยากได้ไหม
จับก็ขวานี่